สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The X Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเพนอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเพนแล้วก็การเดินเกมให้จบก่อน สิบห้า นาทีนะครับผม เราก็จะมาดูกันซิว่าจะมีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยจบเกมได้เร็วนะครับ แล้วก็ปิดเกมศัตรูได้ง่ายนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยครับผม
รับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้ก็ผมไม่ได้ใช้เป็น skin ที่มอติยากนะครับผม ก็เป็น skin ธรรมดาเลย
หายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
ก็เป็นพลังแฝงโล่นะครับ ไม่ได้เอาพลังแฝงแบบว่า burst damage มานะครับผม ก็เริ่ม buff ฟ้านะครับอย่างแรก เหมือนเดิมเลยครับ เกมนี้เราจะเห็นได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย มีตัวแท้งถึงสองตัวเลยนะครับ ก็คือทาร่ากับสกัด ถ้าเขาออกทอยมาเนี่ย เราก็ฆ่าค่อนข้างที่จะยากนะครับช็อตนี้ฟาร์มไวนะครับ เลยมาเอาตัวเล็กก่อน แล้วก็ค่อยไปแท็กกลางนะครับผม แต่เหมือนตูเลนจะมาแหลมนะครับผม ช็อตนี้ตูเลน เราฟันสู้ได้เลยนะครับ เรามีพลังแฝงโล่แล้วก็ติดสถานะดูดเลือดอยู่นะครับ ถ้าสังเกตจากหน้าหลอดเลือดเราดีๆ เราสามารถที่จะตีสวนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นกับเราในช่วงเวลาที่พลังแฝงเราติดสถานะอยู่นะครับผมแล้วกลับมาฟาร์มต่อ แต่ว่าสกัดเหมือนจะเข้ามาลึกนะครับผม ผมรอให้เขา flicker นะครับ แล้วก็ไล่ฟันไปครับผม ก็เก็บไปเรียบร้อย ตัวเราแรงนะครับ ช่วงต้นเกมใครแหลมมาเนี่ย เล่นได้เลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เป็นแบบตูเลนป่านะครับผม เพนสู้ได้สบายอยู่แล้วครับ ตูเลนป่า ถ้าเจอแบบว่าตูเลนป่าอย่างเงี้ย เราเลือกเพนมันเลยครับ เพนมันสู้ได้เพราะว่าเพนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกฟอสการ์ด แล้วก็มีพลังแฝงโล่ที่จะกัน damage เวทของตูเลนด้วยครับผม ช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นกันนะครับผม ผม ulti เช็คไปหนึ่งที เจอตูเลนไล่ฟันไปจังหวะนี้ ท่าหนึ่งฟันต่อเรียบร้อยตายไปสองครับ ช็อตนี้ก็เอามังกรได้เลยนะครับ ถือว่าเราเนี่ยได้เปรียบละ ศัตรูตายสองในช่วงต้นเกมก็ถือว่าศัตรูจะเล่นยากนะครับ เราก็เล่นง่ายมากขึ้น แล้วก็มาไล่ buff ต่อนะครับผม แล้วเหมือนสกัดจะเอา Dark Slayer ไปนะครับ แต่ยีน่าก็ดักที่จะเล่นแต่ผมก็รอซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับผม ช็อตนี้สกัดยังไงผม ulti ปิดเลยจังหวะนี้ แล้วโดน slow โหแต่โดน ulti สกัดครับโคตรนาน ulti สกัดก็ stun นานมากนะครับ เอากลับมาฟาร์มต่อไม่มีอะไร สกัดยังไม่กลับบ้านนะครับผมนึกว่าเขากลับบ้านไปแล้วนะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะที่จะปิดเขาได้เลยครับ โหเลือกแค่นี้ผมตีดักเลย บึบเรียบร้อยตายครับ แล้วก็รีบออกมานะครับผม ตอนนี้ก็วิ่งมาเช็ค buff blue สักเล็กน้อยนะครับ ให้แบบให้รู้ว่า buff เขาเนี่ย เขาเก็บไปแล้วนะครับผมเวลา buff เกิดเนี่ยเราจะได้เห็นด้วย แล้วข้างบนเหมือนจะเล่นกันหนักนะครับ แต่เราก็ต้องเคลียร์กลางก่อนนะครับผม เพราะ mage เราเนี่ยอยู่ด้านบนอยู่นะครับ
ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
แล้วผมก็มาฟาร์มรอนะครับรอว่าเขาจะเล่นกันยังไง แล้วช็อตนี้เหมือนไบค์ตายไปครับผมแล้วเขาเหมือนจ่าย skill มาแล้วผมเข้าไปเลยจังหวะนี้ตัดหนึ่งทีสับสองทีเรียบร้อยครับ เขาก็โดดไปหากันนะครับผมถ้ากระโดดไปหากันเนี่ยเพนมันกระโดดตามไปนะครับ ก็จะโดน damage คู่แล้วก็จะตายคู่เลยนะครับผม เพื่อนๆที่เจอเพนก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ เวลาจะตายแล้วเนี่ยก็หนีไปอีกทางนะครับอย่าหนีไปหาเพื่อนนะครับ หนีไปหาเพื่อนก็จะเพื่อนก็จะตายด้วย ช็อตนี้ซาตาเก็บสกัดไปนะครับผม แต่ข้างบนก็บวกกันไม่เลิกนะครับ บวกกันเรื่อยๆตูเรนอยู่ด้านล่างนะครับผมระบับเขาเกิดนะครับผมดักเลยตีดักโหแล้วเจอด้วยครับ เรียบร้อยไล่ฟันไปจังหวะนี้ท่าหนึ่งโอ้ไม่ได้ครับลึกเกินไป ถ้าลึกเกินไปเราอย่าเล่นนะครับ ตอนนี้เราคิวไปห้าตัวนะครับห้าศูนย์ถ้าเกิดเราโดน shutdown เนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะพลิกได้นะครับ เขาก็จะมี item มาสู้กับเรา ช็อตไหนไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปไล่ลึกนะครับ ก็เล่นเท่าที่เราเล่นได้ครับผม พยายามอย่าให้ตายนะครับเตือนเราฆ่าเยอะแล้วในช่วงต้นเกม ตอนนี้ลีน่าเข้ามาเล่นนะครับแต่ผมก็ต้องถอยก่อนนะครับผมเพราะว่าสกัดและด้านล่างลึกนะครับผมมาหาจังหวะที่จะมาปิดสกัด จังหวะนี้ยังไง อันติไปเรียบร้อยครับสกัด ไล่ฟันไปท่าหนึ่ง ผมรอให้เขาฟิกนะครับแต่เขาไม่น่ามีฟิกก็เลยสับอันสับไปเลยครับผม ช็อตนี้ก็ตายสองนะครับผมเลือกที่จะตีป้อมแล้วก็รอคนที่จะมากันนะครับ ถ้าไม่มีคนกันเนี่ยเราก็ได้ป้อมฟรีครับผม โอเคได้ป้อมฟรีนะครับ สวยเลย แล้วต่อที่ Dark Slayer เลยนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยเพื่อเราทำไว้ดีแล้วนะครับ ก็คือ เลนมังกรแตกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่เลนกลางนะครับผม ถ้าเราปิดกลางเขาได้เนี่ย เขาจะเล่นลำบากมากเลยนะครับ
พร้อมแล้ว
ช็อตนี้เหมือนจะมากันกลางกันนะครับ ทีมฝ่ายตรงข้าม ผมก็เลือกที่จะดัน wave บนนะครับ ให้ wave บนไปชน creep ไปชนกับป้อมด้านบนนะครับ เขาจะได้ไปกันบนแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยเราก็เล่นได้ ทีนี้หน้าไล่มาลึกนะครับ แล้วก็ตายไป ผมหาจังหวะที่จะเล่นครับ โห สับสองทีไปทาร่าเกือบตายครับผม เพื่อมาเก็บไปได้ ช็อตนี้แวนการ์ดเข้าเลนกลางนะครับ ผมหาจังหวะที่จะเล่นเลย ถ้าหนึ่งไล่ไปนะครับ ถ้าหนึ่งไล่ไป ให้เขาถอยไปเราเอาป้อม โอเค เขาอยู่ตรงกลางกันสามตัวแล้วก็ตายสองตัวนะครับ ผมเลือกที่จะมาดันเลนบนเลยครับผม น่าจะได้ป้อมฟรีอีกหนึ่งป้อมนะครับ โอ้โห แต่เหมือนตูเลนจะมากัน ต้องถอยก่อนครับ เจ็บ เรายังไม่มีฟอสการ์ดนะครับ โห แล้วสกัดแหลมมาจังหวะนี้ ยังไง ไล่ตี อันติ อันติเสร็จ แล้วตามไปจังหวะนี้ ท่าสองเรียบร้อย
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตราของข้า การปฏิเสธที่นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
เราก็ฟาร์ม buff ฟ้าต่อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วง แปด นาทีนะครับผม เกมนี้เรานำมากเลยนะครับ เราต้องปิดเกมให้ไวนะครับ ถ้าเกมนำมากๆ เพราะเราเป็นตัวต้นเกมแล้วครับ เพนเป็นป่าต้นเกมนะครับผม สามารถที่จะปิด เกมก่อน สิบห้า นาทีได้นะครับ ป่าตัวนี้ โอเค แล้วก็ตัดสินใจเปิดที่ Dark Slayer นะครับ เพราะว่าเกมเรานำค่อนข้างมากเลยนะครับผม เอลซูก็พยายามซูมลัดแต่ว่าก็ลัดไม่ได้นะครับ ช็อตนี้ผมเคลียร์ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วเพื่อนเหมือนจะบวกกันแล้วผม ulti ไปจังหวะนี้ ปึ๊บ ปังไปจังหวะนี้โห ตาย ตายไปหนึ่งครับ เรียบร้อย แล้วต่อที่ตูเลนต่อ แต่ว่าต้องถอยอ่อนนะครับ ตูเลนเริ่มแรงแล้วนะครับผม เพื่อนก็ฝืนที่จะเอาป้อมกันนะครับ ผมเลือกที่จะมาดันเลนกลางนะครับ แล้วก็เก็บ creep ป่าเขาด้วยครับ เวลาเกมนำเนี่ยอย่า อย่าปล่อย creep ป่าให้เขาฟาร์มนะครับ เราเก็บ creep ป่าด้วย มันกะเข้าตรงนี้ผมหาจังหวะที่จะเข้าไปเล่นนะครับ แล้ว ulti ดักลีเดน่าไปจังหวะนี้ โหแต่ลีเดน่าก็กระโดดออกไปนะครับ แต่ผมตัดสินใจปล่อย Dark Slayer ที่เลนกลางนะครับ เพราะว่าเลนล่างก็แตกเลนบนเราก็สามารถที่จะมาดันได้นะครับ เพื่อนเข้าไปเล่นที่เลนกลางกันนะครับผม โอเคเขามากันบนสองตัวนะครับ Dark Slayer เข้าตรงนี้แล้วผม ulti เข้าเลยครับ สับไปที่ลีน่ายังไง ลีน่าไม่ตายแต่เราได้ป้อมครับ ผมมาไล่ให้ศัตรูกลับแล้วก็เอาป้อมนะครับ โฟกัสที่ป้อมเป็นหลักเลย สกัดเข้ามาที่จะเคลียร์ Dark Slayer ครับ ช็อตนี้ผมฟันสู้เลย เพราะว่าของเราค่อนข้างที่จะนำเยอะครับ สับสับ แล้วก็ ulti ออกมาแบบรวดเร็ว นั่นไง ตาม step ครับผม แล้วเราก็โฟกัสที่ป้อมกลางนะครับ ช็อตนี้ศัตรูตายสี่นะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ย เล่นสุดเลยนะครับ แล้วผมก็ปิดเกมไปครับจังหวะนี้ แบบรวดเร็ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ